เมื่อวานนะครับผมได้เช่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณนะครับที่สร้างพ.ศ. 2534 มาได้หนึ่งองค์นะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระสภาพใช้นะครับแต่ก็เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณ พิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ พระองค์นี้คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณพิมพ์ใหญ่หน้าใหญ่นะครับและก็เป็นลักษณะโค้ดมาตรฐานวงเล็กนะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านสอบถามมาครับฟ้าคำรณเนี่ย ไม่มีการแยกพิมพ์ไม่ใช่เลยครับ ส่วนตัวผมที่ผมแยกพิมพ์เนี่ยเพื่อให้สามารถเนี่ยพิจารณาพระได้นะครับและก็เล่นหาเป็นมาตรฐานเลยนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสามารถเช่าพระรูปหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณพิมพ์ใหญ่หน้าใหญ่ไม่ได้ แต่ถ้าไม่ได้อีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับองค์พระจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ ซึ่งพระองค์นี้ก็คือพิมพ์ใหญ่หน้าเล็กนะครับโอเคนะครับ พระมีขนาดเล็กกว่าโค้ดก็เป็นโค้ดมาตรฐานวงเล็กเหมือนกันเห็นไหมครับเป็นโค้ดตัวเดียวกันเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่แยกพิมพ์เนี่ยอาจจะทำให้สับสนได้นะครับโดยเฉพาะผู้ที่เข้ามาสะสมพระรุ่นนี้ใหม่ๆนะครับอาจจะทำให้ ผิดพลาดได้นะครับโอเคนะครับ ผมเนี่ยต้องการให้มีการศึกษาเล่นๆหากันทุกพิมพ์นะครับก็เลยต้องแยกพิมพ์เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับวันนี้เรามาชมพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณพิมพ์ใหญ่หน้าใหญ่องค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพผ่านการใช้มานะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าดูง่ายจริงนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณพิมพ์ใหญ่หน้าใหญ่นะครับเป็นพระที่สร้างหลังจากพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกได้หมดไปจากวัดแล้วนะครับ และคาดว่าน่าจะเป็นช่างเดียวกันนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสียที่ขอบข้างเนี่ยจะเหมือนพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเลยเห็นไหมครับดูง่ายจริงๆนะครับ วันนะโลหะมีความซึ้งเก่าจัด โลหะนี่จะเป็นโลหะที่เหลือจากหล่อพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับเป็นฉนวนของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกมาสร้างใหม่นะครับ แล้วก็หลังจากที่สร้างเสร็จก็จะมีการชุบยาดำแบบพระองค์นี้นะครับเห็นไหมครับเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ ศิลปะการสร้างเนี่ยพิมพ์นี้นะครับคาดว่าน่าจะถอดพิมพ์มาจากพิมพ์ไตรมาสหน้าเนนนะครับ โอเคนะครับอาจารย์เชื้อได้ทำการแยกรุ่นโดยการต่อโค้ดอุลงที่สังกติเส้นใหญ่นะครับ และก็ต่อโค้ดเงิน3สีไว้ที่ฐานพระเห็นไหมครับ ลักษณะโค้ดแบบนี้เขาเรียกโค้ดมาตรฐานวงเล็กนะครับ โอเคนะครับเป็นพระที่ค่อนข้างจะดูง่ายองค์หนึ่งนะครับ และพิมพ์พระถือว่าถอดมาได้ล่ำมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ